มามาเพื่อนๆ วันนี้ป้าไป่จะมาทอดปลา ทอดปลาแบบไหนไม่ให้ติดกระทะ ใส่น้ำมัน ร้อนๆแล้วก็ ปลาลงทีหลัง ค่อยเอาปลาลง พอปลาลงแล้ว เราก็ ค่อยๆหรี่ไฟลงนะคะ ค่อยๆหรี่ไฟลงไม่ให้ไฟแรง มันถึงไม่ไหม้ และก็ปลานี้ ปลาปากปลาแม่น้ำโขง ป้าไป่เขาเอา มาขาย ป้าไป่เลยซื้อไว้ เมื่อวานนี้ แกงใส่ไข่มดแดง ผักหวาน ใส่บาตรพระวันนี้ทอดไม่ได้ใส่บาตรเลยวันนี้ตื่นสาย ตื่นสายไม่ได้ตั้งใจด้วย ตอนนี้ สายแล้วป้าไป่ก็เลยมาทอด 10 โมง 11 โมงซึ่งกินข้าว คนแก่กินข้าวสาย ไม่เหมือนวัยรุ่น 9 โมง 10 โมงคือข้าวเช้าของคุณยาย ยายไปแก่แล้วจะ70แล้ว69แล้ว กินข้าวสายๆมันถึงอร่อย ตอนเช้าก็ กินน้ำร้อน น้ำร้อนใส่ ต้มใบเตยน้ำร้อนแล้วก็ใส่มะนาวกิน ยังไม่ได้กินเลย เตรียมไว้ยังไม่ได้กินเลย ทอดปลาก่อน ทอดปลาสุกแล้วค่อยกิน กินร้อนก็ไม่ได้ต้องกินน้ำอุ่น อันนี้ยังไม่สุกค่ะ ทอดทั้งเกล็ดเลยนะคะไม่ต้องปลาน้ำโขงเรา มันเป็นปลาเกล็ดอ่อน เราจะทอดเราก็กินได้เลย ถ้าถอดเกล็ดออกมันจะไม่อร่อย เนื้อข้างในมันจะแห้ง อันนี้เราเอาเกล็ดเรา ทอดทั้งเกล็ดเลย เนื้อมันก็ชุ่มฉ่ำ แบบว่ากรอบนอกนุ่มในนะคะ ปลา ชนิดปลาขาวปลาเป็นเกล็ดนี้เราไม่ต้องทอดเกล็ดมันทอดเกล็ดแต่มันแห้งแล้วก็แข็ง ทอดอย่างนี้ เนื้อมันจะ ผุดีอยู่ข้างใน ถ้าเราไม่อยากกินเกล็ดมันเราก็ลอกออก เหมือนปลาเผานั่นแหละค่ะ ง่ายๆ แล้วก็มีไข่ด้วย ถ้ามันมีไข่นี่นะป้าไป่ไม่เอาขี้ออกเลย ทอดหมดทั้งไข่เลย จะได้อร่อย ปลาน้ำโขงนี่นะ มันเป็น ขี้มันไม่เยอะ ไม่เหมือนปลาเราเลี้ยง ถ้าปลาเลี้ยงนะมีแต่หัวอาหาร อันนี้ปลาธรรมชาติ กินได้อร่อย น้ำมันป้าไป่ก็ไม่ใส่เยอะนะ ให้มันพอท่วมตัวปลานิดเดียวแค่นั้น ทอดไป ทอดไฟอ่อนๆ ไม่ต้องเร่งไฟแรง เขาจะได้ไม่ไหม้ พอเราจะเอาออกก็เร่งไฟแรงหน่อยนึง มันจะได้กรอบ เนื้อเขาจะได้ ผุกรอบนอกนุ่มใน คงจะสุกแล้วเนาะ สุกแล้วทอดตั้งนานแล้ว เดี๋ยวมันจะแข็ง เอาแบบพอดีพอดี ไข่สุกแล้วก็โอเคละ ถ้าไข่เขาสุกแล้วโอเคละ เนี่ยไฟแรงเกินแล้ว ไฟแรงไม่ได้นะ เดี๋ยวไหม้ แอนแอนแอน หนึ่งตัว สองตัว สามตัว ทอดทีละสามตัวน้ำมันน้อย อย่างนี้ แล้วพอได้นานเราก็เบาไฟลงนิดนึง ใช้ไฟแรงไม่ได้ แรงแต่ตอนเอาปลาลงครั้งแรก ไม่งั้นมันจะไหม้ก่อนสุก สามตัวสุกแล้ว สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ เหลืองอร่ามงามตาเลย กินคนเดียวทำไมป้าไป่ทอดเยอะมาก ไม่ได้กินคนเดียวนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็ ไปกินบ้านเพื่อนค่ะ บ้านเพื่อนหรือบ้านพี่สาว กินคนเดียวไม่อร่อย ป้าไป่ชอบเพื่อนฝูง ทอดแบบ เนี่ย อันนี้กะว่าเขาอยู่ตัวแล้วเราก็กลับ ค่อยๆกลับขึ้นมานะคะ ค่อยๆกลับขึ้นมา ทำไมไม่ติดกระทะ เพราะว่าน้ำมันน่ะ ตอนเราจะเอาปลาลงน่ะ เราทำให้มันเดือดเลย เดือดเต็มที่เลย เหมือนป้าไป่เอาปลาลงเมื่อตะกี้ เดือดเต็มที่แล้วเอาปลาลง พอปลาลงไปมันก็ไม่ติดกระทะ แล้วเราก็ค่อยอ่อนไฟลง รับรองว่าไม่ติดกระทะค่ะ ทอดปลาก็มีเทคนิคแค่นี้ ก่อนเราจะทอดปลาเราก็หมัก ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ดี จะได้อร่อย ใส่เกลือชูรสรสดีธรรมดาเรานี่แหละ ใครก็หมักเป็นแหละ หมักปลา อันนี้ ซับตัวเขาให้แห้งหน่อย แล้วก็เอามาลง อย่างนี้ค่ะ ใช้เวลาทอดก็ไม่นาน กะว่าเขาสุก เราก็ ไข่สุกแล้วก็โอเค นี่ยังไม่ได้ที่ ปรับไฟลงอีกนิดนึง ไฟแรงไม่ได้ เดี๋ยวไหม้ก่อน เพราะว่าน้ำมันเขาเดือดเต็มที่แล้ว น้ำมันก็น้อย ทำไมป้าไป่ถึงใส่น้ำมันน้อยแท้ ป้าไป่ประหยัด ประหยัดเพราะว่าไม่ทอดซ้ำ ทอดครั้งเดียว ทอดครั้งเดียวทิ้งเลยน้ำมัน ไปทอดรอบหลังไม่มั่นใจ กลัวเป็นมะเร็ง นี่เห็นไหม ไหม้แล้ว มัวแต่พูดอยู่นั่นแหละ ไหม้เห็นไหม <laughs> ขนาดแป๊บเดียวเนาะ คุยโม้ๆ อยู่นั่นแหละ เห็นไหม แห้งไหม้เลยเนี่ย น้ำมันน้อย ประหยัดนั่นแหละ เขาประหยัดนั่นแหละ น้ำมันน้อย เพราะความประหยัดต้องให้มันเสียของ ไม่ให้เสียของก็เสียปลา ไม่ให้เสียน้ำมันแต่เสียปลาค่ะ เนี่ยเห็นไหม ไหม้แล้ว <laughs> อยากหัวเราะเหมือนกับปลูกต้นไม้นั่นแหละ <laughs> มัวแต่พูด มีแต่พูด ไหม้เลยค่ะ <laughs> อย่าทำตามป้าไป่นะ อย่าเชื่อป้าไป่มากนะ <laughs> ใครก็ทำเป็นเหรอวะ ป้าไป่ก็เป็นคนอย่างนี้แหละ <laughs> อะไรก็ทำเป็น อะไรก็ทำเป็น ปวดความทำเป็นแล้วก็เหมือนปลูกต้นไม้ ก็ต้นไม้ก็ตายหมด ปลูกหน้าร้อน เหมือนคลิปเมื่อวานนี้นะ ถ้าเพื่อนดูนะ คงจะหัวเราะป้าไป่นะ ทีนี้ก็มาทอดปลา ทีนี้ทอดปลาแล้วก็ เป็นไงคะ ตอนแรกสวยอยู่ มัวแต่เมา มัวแต่เมาทีนี้ ได้เรื่องเลยค่ะ งานเข้าเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ จบเลยค่ะ เพราะว่าปลามันไหม้ ไม่ทันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ที่รับชม